ามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เมื่อกี้นะทุกคนน้องสาวโซว่าจะขึ้นเวทีนะคะ ลงปุ๊บก็ว่าจะขึ้นจากเวทีเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นนะคะเนาะแป๊บนะ โอ้ยเนาะทุกคน หนูลืมสีแขวให้หน่อยพิเศษนะคะ เดี๋ยวมันจะออกแล้วทุกคนลืมเดี๋ยวขออนุญาตสีแขวให้ก่อน ฟันน้อยพิเศษให้พี่ๆในบ้านก่อนนะคะทุกคน น้อยพิเศษ70อุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ลงบ้านก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะทำไมเอาขึ้นอยู่ทุกคนหนูคิดว่ามันจะไม่ขึ้นนะเวลาหนูขึ้นเวที หนูคิดว่าจะไม่ขึ้นไงทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ลงไปในบ้านก่อนนะคะ ทุกคนนะเอากล้องมาใกล้เหลือเกินนะคะ เป็นเพราะใส่แว่นตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะคะทำให้หน้าอิ่มเอิมนะคะ โอ้ยน้องโซ่นะคะน้ำหนักก็เท่าเดิมนะทุกคนไม่ขึ้นไม่ลงนะคะ น้ำหนักน้องโซ่ หาวนอนแล้วทุกคน งวดก่อนนะคะ น้องสาวโซ่พาพี่ๆแม่ๆสลบนะคะ ไปไม่ถึงฝันนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ เพราะวันนี้ลาวพัฒนาจะไม่ขึ้นนานรีบให้รีบลงนะคะ ทุกคน เพราะมัน เวลาน้องสาวโซ่จะต้องพักแล้วอะทุกคน สวัสดีค่ะคุณพี่นะคะ ทักทายจากกีตาร์นะคะ ขอบคุณกีตาร์นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่นะคะ อย่าหาวอย่าหาวที่รักนะคะ ขอบคุณนะคะ นั่นแหละหาวนอนวอดวอดอยู่มันเหนื่อยนะคะ เมื่อกี้ขึ้นเวทีใช่ไหม ฮานอย เดี๋ยวหาอะไรมาใส่ปากก่อน เอาวาซาบิมาใส่ปากก่อน เหนื่อยหาวนอนทุกคน เพราะจะถึงเวลาพักแล้วทุกคน สวยมากค่ะนะคะ จากน้องกีตาร์นะคะ ขอบคุณนะคะที่ ชื่นชมเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเอาแนวทางให้แล้วนะคะ วันนี้เป็นแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะคะทุกคน เป็นเพราะไม่ได้มัดผมหรือเปล่ามันเลยดูแปลกๆปกติมัดเอามัดจุกอยู่เนาะ หานอนวอดวอดใช่ หานอนวอดวอด ตื่น น้องสาวโซ่ตื่นประมาณ ตี 4นะคะ ส่งแนวทางแล้วก็งีบต่อแป๊บเดียวนะคะ ตัวที่ชื่นชอบนะคะวันนี้นะคะ90 60นะคะ ตัวที่ชื่นชอบ90 60จริงง่วงนอนมาหานอนอยู่วอดวอดเลยทุกคน แบตก็หมด เอา power bank ใส่ก่อน ลืมบอกคุณทุกคน ลืมบอกคุณยายนะวันนี้งานเยอะนะคะ พรุ่งนี้ต้องโทรไปหาคุณยายนะพรุ่งนี้ โทรไปหายายนูนะคะ98นะคะตัวเน้นนะคะ9889นะคะ กลับด้วย68นะคะ79 76สำหรับชุดเด่นนะคะก็จะเป็น 62 80 26นะคะกลับ29อ้าวโอ้ย26เอาซ้ำทุกคน ขออนุญาตลบไปคู่หนึ่งแล้วกันนะคะ หนูเขียนซ้ำมาทุกคน ลบตัวที่2ออกเนาะ ลบไปคู่หนึ่ง เอา27ละกันนะคะ27นะคะ สำหรับเบิ้ลนะคะวันนี้เจอนะคะมี00ว่าชอบเบิ้ลนะงวดนี้ทุกคน00 44 88แล้วก็99นะคะเจอเบิ้ลนะคะ เจอเบิ้ลนะวันนี้ลาวพัฒนา สำหรับ3ที่นั่งนะคะ009 999มันจะมาบ้านนอก999เนี่ยทุกคน909ผลเด้897 627ก็มีนะคะไม่เอา ถ้ารูดวันนี้นะคะ ถ้าใครจะรูดนะคะ รูด9กับ0นะคะรูด9กับ0นะคะ ทุกคน เดี๋ยวหนูเอาชุดวินให้นะคะชุดวินวินวิน ชอบวินนะคะวิน ชุดวินก็จะมี0 9 8 7 6นะคะ ชุดวินเรียบร้อยนะคะทุกคนทันไหมเอ่ย สวัสดีค่ะพี่อะไรเนี่ย พี่อาทิตย์นะคะพี่อาทิตย์ใช่ไหมพี่อาทิตย์นะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย โอ้ยฮานอยไม่ได้แชร์เลยนะฮานอย แชร์แต่ ลาวพัฒนานี่แหละ ตัวเลขน้อยมากนะคะ โอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดมีเยอะนะคะ ชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบดูก่อนนะคะ บางทีมันก็เข้านะคะทุกคนแต่ว่าคำนวณก็สูตรเดิมนะคะ 458397ทะเบียนรถใช่ไหม ทะเบียนรถใช่ไหมพี่เล็กใช่ไหม มันเรียกชื่อถูกไหม พี่ก้องแก้วใช่พี่เล็กเนาะ ไม่ได้ขึ้นเวทีกี่วันเนี่ยลืมแล้ว ทะเบียนรถใช่ไหมเนี่ย4583หนูเรียกชื่อถูกไหมคะ เนี่ย458397นะคะ จากพี่ก้อง บอสชื่ออะไรนี่แหละเคยบอกน้องโซ่อยู่ นะคะบอกชื่อใหม่ได้นะคะบอกชื่อใหม่ได้นะ เอาไปวินเลยเนาะแนวทาง ไปวินเลยนะคะหาวนอนทุกคนหาวนอนวอดวอดกินวาซาบิจนจะหมดแล้ว สวัสดีค่ะพี่วิจารณ์นะคะพี่วิจารณ์ก็บอกว่า1120พี่วิจารณ์ก็ให้แนวทางมานะคะ เอา120นะคะ เดี๋ยวหนูจะลงแล้วนะทุกคนจดไว้แคปไว้นะคะบางทีแนวทางมันไม่เด้งออกนะคะกี่นาทีละ10 นาที วันนี้หนูขึ้นไม่นานนะทุกคนเพราะฮานอยหนูขึ้นไปนานแล้วเมื่อกี้ เสียงหายนะคะไม่มีแรง โอเคนะคะเดี๋ยวหนูลงแล้วนะคะก่อนออกไปนะคะ ก็ฝากพี่ๆแม่ๆนะคะ กด love กดไลค์โอ๊ยเอาธูปให้ก่อน เดี๋ยวธูปให้ดูนะคะทุกคน เผื่อใครอยากได้ธูปนะ จดไว้แค่ไว้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทันไหมเอ่ยไม่ทันบอกได้นะคะเพราะแช่ไว้นานไม่ได้นะคะเป็นภาพนิ่งนะคะแช่น้ำไม่ได้ มันมีอันนี้ด้วยไงทุกคน มีพี่คิว พี่อาร์พี่โค้ดนะคะแล้วก็มี อันนั้นน่ะนะนั่นแหละทุกคน พูดไม่ได้นะคะพี่ยูไม่ให้พูด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทันไหมเอ่ยไม่ทันบอกได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ อ่ะพี่ๆมาใหม่อ่ะดูธูปนะคะ เผื่อใครไม่ทันเนาะเพราะว่ามันเด้งคนดูขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ลงเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคนะคะแคปทันทุกคนนะคะแคปกันทันเนาะทุกคน ชอบค่อยตามนะคะ แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะคะ บางทีก็เข้าบางทีก็หลุดนะคะ ตัวเลขน้อยมากนะคะ โอกาสเข้ายากโอกาสหลุดมีเยอะนะคะ แต่วันนี้น้องสาวโซ่ก็ชอบ เบิ้ลนะคะ วันนี้มีความรู้สึกนะคะ ขอให้พี่ๆแม่ๆทุกคนสอบผ่านทุกวิชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาเนาะนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า